ายดีพี่วันนี่พี่น้องสบายดีเนาะมาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้อง อยู่ซ่องน้องเอินคือเก่าพี่น้อง อยู่เฮือนเจสแดกพี่น้องอยู่เฮือนน้าสาว จัก คนเต็มตึ้งพี่น้องเอ้ย เฮ้ยจะไปใช้ กำลังเผาป่ากันสนั่นหวั่นไหว
เจ้เอ้ยเจ้าดีกว่ากระเด้กระดองเฮ็ดบ่ ไปใหม่เพื่อนหมดแล้ว
อืมพี่น้องคนเต็มตึ้งพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
<laughs>
ถ่ายมุมใกล้มานี่ ให้สิโทรหารถดับเพลิง
ฮะ
เขาว่าสิโทรหารถดับเพลิงเขาเขาเงินเจ๊
<laughs>
ไม่คุ้มคุ้ม
ฮะเอากำลังสิซิม
แกกินไปนี่เลย
ทิมเบิดเลยบ่ อย่าทิมแน่นี่ลอย มาแล้วมูดเก็บไปทิมอยู่ทางขยะพูไว้
ทางใดสิมากินมันบกไม่หมด
ปาดพี่น้อง ไผสิเมาใหม่เฮือนเจสแดกเลย อืม ปาด
เจ้าก็เอาเขาช่องขีดไว้นะกว่า
พากันเห็นยังวะ เห็นมักนาวเลย
ตามกัน
เคล็ดแขว นี่คือเผาป่าป่าเผาพี่น้อง
ปลาเผาสุกแล้ว
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
แม่แล้วพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
ส่วนได้
อันนี้ก็ได้ เฮ็ดย่อยๆอยู่
ตีแป้นเป็นนะ
ทั้งนี้เนี่ยสิเผาเฮือนหรือสิเผาป่านี่นะ
ไปเอาถ่านมาไว้เด้อลูกเด้อถ่านไว้
โอ้ทั้งนั้นก็เต็มพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่ได้หรอกควันปานนี้
หันใจบ่ติด พันกับปุ่นนะพากันนี่นะยันแต่มันน้อย แต่กี้นะฮะนะบ่ได้มี
ตลาดบ่ได้มี
อืม
ก็ได้
กระเทียมดองมันหวานไหน
เห็ดแจ่วแปดรสเก้ารสสิบรส
ไปเลยก็มันยังเหมือนเห็ดแซ่บอยู่ดอก
น้ำปลา หยุดหยุดหยุดเออไหลเอามาให้เบิร์ดน้ำปลาน้ำตาล
เอาน้ำ เอาน้ำยังไงบัดนี้
น้ำปลาน้ำตาลลงน้ำปลา ขอไปเอาน้ำตาลน้ำปลามาเอิญ น้ำน้ำพริกแปดโหลดจักสิเอาหยังใส่แหน่
น้ำปลาค่ะบ่มี
ช่วยไปเอาละสิได้ไปเก็บหญ้าขัดถ่ายขี้หมูแท่นี้แล้วมาใส่ให้มันแปดโหลด
อ่ะ <laughs> ไปยังก็
ผักกาดขี้หมู
ประกาศอยู่
ถ้าจะมาคือได้แปดโหลด เออ
อ้าวแม่น้องเลื่อนว่ะเป็ดรถรถเน่ารถเหม็นหน่อยน้องเลื่อนว่ะ
รถบูดก็มีบ่
รถบูดรถเน่ารถเหม็นจะมีเบิด
พ่อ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 ก่อน โหลดใหญ่ได้แกน
อืมพี่น้องควันควันไฟเด้อพี่น้องเว้ย
เตรียมได้สู้โหลดโหลดเบอร์โทรโหลดดับเพลิง
ตะกี้ทุกคนกับบริท่าแต่ทุกคนเห็นตะกี้ มันเป็นเจนแสดกมากเพราะว่ามันผ้ามุมบำมุมบำมันจูด
ชุบตัวใหญ่กับ
เลย
ใส่เลยนะใส่ยังกระโดด ปลา ใส่แล้ว
แป้งนัวล้วนๆ
ยักษ์สั่งอาณาเบิงหนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสี่ห้า
ยังอีกสามแปดโหลดพอดี
คือบอกเอามาแปดอันเนาะ
แปดโหลด
ยังอีกเด้อยังยังจะคน
เอาน้ำยังบาดนี่
มันจะสิได้แปดโหลด
เอาน้ำยังบาดนี่
จ้าทานไปเมเลยจ้า
ได้ขีดขาดตัวยาวๆ
โอ้ยเฮาเฮายังบ่ทันกินได้เช้า ไว้สิถามมากินอยู่พี่เพราะว่าสวยเลย
เอาหน่วยเจ้า ตั้งเสร็จแล้วแค่นั้นคือประจำลงมือ
น้องเดือนสบายดีปะดุงดูลูก
ลงคลิปเป็นจักจักจักนาทีเอิญ เออจักจัก
ใส่
จักชั่วโมงเลย
หนึ่ง
ได้เท่าไรล่ะ
สี่พันบาท
เจ้าฉันบริหาร โอ้ย ขายเนาะ สี่พันบาทเองก็มีเอฟซีถักมาบอกแล้ว
โอ้ยเอฟซีเห็นกับสิเบิ่งใช่ละมือเนาะ
ว่า ดูคลิปเขางามแล้ว
ขี้มือล้วนๆแล้วมันจะแซ่บแล้วบ่มีขี้มือบ่แซ่บเด้อ
บ้านก็ดีก็ได้เนาะ
เราเป็นอีหลีร้านสาวข่อยนี่
เมียเจ็บแล้วอยากมาหาเขาก็บ่ดีเป็นตาอายเนาะ อายบอกจ้า
วาดพี่น้องเสียงขูดโคกกว่ากว่ากว่าป้าเว้ยแม่ใหญ่เมื่อนเห็นแล้ว
จานหน่อยนะพ่ออยู่บ่ใส่ปลาเผาเนาะพ่ออยู่แล้ว
พี่น้อง โอ้
จานหน่อยใส่ปลาเผา
น้ำลายแตกเด้
อุ้ยมันสิผสมโพดพ่อ
มันจิผสมโพด
เอาน้ำยังใส่ไปเลยขึ้นหน่อยใช่น้ำค่ะ
เจน่ะแดกจนแนมนานแม่ใหญ่เหมือน มันสิสมโพด มันสิผสมโพดวะ โอ้ย
ยืน
แจ็คสิวันแนวได้แล้วนะ
จักสิหวานได้แล้วลูก
มามามา
ซีมึงด้วย
แซ่บนะนี่เนาะ
โอ้แม่จะกินกันยังแม่
กดกบใส่หน่อไม้ส้ม
ก็เดี๋ยวว่าซุปหน่อไม้ซะดอก
บ่ห้องเคยอัดมกปลาดิ
มกปลามกปลา
พ่อว่าแก้วน้ำนี่
นี่มันสิได้เดี๋ยวนะ
ชมมาเข้ม
ลากมาเด้อ
ละดอกเห็ด
ไปช่วย
มีพาหมอบอกว่า
น้ำตาลพี่น้องน้ำตาลลงไป
เจน่ะเจตัวเบิ้ล
คนเยอะแยะพี่น้องเอ้ยจักสีจักสีเฮ็ดหยังพี่น้องรอลุ้นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
หมอเฮาข้างคนเอาอยู่ตู้ผู้ร้ายค่ะ ไป เออว่ากูแหลกลาด
ชีบมาชิมแจ่วพี่น้อง
<laughs> ซีมเปิดไหมาซีม
แก่แล้วเนาะ
ซีซีมเปิดไหมาซีมแจว
คนทั้งหลายเขาซีมนะบอกซีมเอง
เอาบ่ว่าบักบักห้ามสิไปแซ่นั่นนะ
มือล้วนๆนะพี่น้องเด้อเด้อ มือก็ไม่ได้จบใช่ไหม บอกแล้วบ่มีแนวจบ กับบ่มีแนวบายอีก
ตาล
คือบ่หาเอา
น้ำตาลบ่มาก ในหนังเล่นมันเป็นหุบดอกไม้อยู่ตาม
ป่าเผาพี่น้อง ลูกซีน
บ้านนั้นหูกระตุนนะมันตั้งแต่เบากับเฮาเอออีซุยฮีใหญ่มึงเอาอะไรมาให้กูดูอีปัญญาอ่อนอีบ้า แล้วมันเหม็นอยู่กี่เฮาด่า ด่าแล้วก็บอกเดี๋ยวงานว่ากูฮีใหญ่
ลบไปลบมามาเบิ่งแก้วคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มึงว่าฮีใหญ่มึงขาดพ่อผอมตายว่ะ อีกูจะเป็นฉากเนาะ
เป็นอะไร
ว่าเมียงานว่าเอออีซุยฮีใหญ่
จ้ะ ว่าว่าสิฮู้เลยทำปาก
พี่น้องเอ้ยว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
เป็นซี่
คือเว้าดังจักเรื่องหยังดอก
ข้างก็เลยว่าขนาด
ชอบ
ข้างล่างก็ถ่าย
ข้างล่างก็ถ่ายคลิป
บ่มียัง
ว่าไปโหลดนะช่วยไปโหลด
เบาโน่ห้องมอนพี่น้องมียังเกิดขึ้น
มันว่าไปจะช้างว่าไปโหลด
อันโดนๆจะได้ซุ่มแซวเนาะ
เออเดี๋ยวเราจะได้ซุ่มกันกันเลยว่าคนนึงมีได้ว่าได้หนึ่งคนนึงว่าได้หนึ่ง
บอกเป็นจะสร้าง
ผิดพลาดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันม่วนมันหลายคน
แมน
เอาเอา
มันครบทีม มันครบทีมแล้วมันมันม่วนพี่น้อง
โอเคเนาะ
ว่าหัวว่าหัว
ซีมบ่น่ะนะ
เอาหน่อยซีแก้วล้วน
เออเขาก็ให้กูพิมพ์แกล้วนๆปากกูเป็นโล
เป็นไร โอเคเนาะ
อืม
มันจางเลยหรือใส่แป้งนัวหรือใส่น้ำตาล
พ่ออยู่ไหน
โอเคไหม ปลาค่ะมันเค็มเลย แม่น
ใช่แล้ว พักกับพี่น้องบ่ต้องห่วง
เยอะแยะ
จูนพูนค่ะ
อันนี้เด้สุกแล้ว
ยัง
อันนั้นเนื้อ
อ่ะแม่ยายเมิน
ปลาเผาจัก
ใช่แต่แม่ยังเหมือนบอกไปยิบกินเนาะ
ปลาเผาจักโล
เฮ็ดเฮ็ดได้ไรนี่เฮ็ดได้
จักโลนี่นะปลานะ
ใส่ค่อยเด้
ฮะ
สามโล
ยกกันค่อยกับค่อยเด้
ปอนออกหอนท้องนี่ กระเพาะตามหา
เขาชาปีบ่เอาได้เนาะลอย คนชาคนแปดปีถือว่าชาปี
บอกอันอันเจ้าลูกดอกไม้เลื่อนๆแบบแทนตะวันนะบอก
คือเงียบแต่ว่าทางนี้ฮะ คือบ่โฮบ่เฮว
มันซุกหรือบ่ตัวนี้
ไปแล้ว
แจ๊ด
เซฟเขาจะไปใส่เบิร์ดเลย
เฮ้ย ทำใจกันสิ อ่ะตอน
เดี๋ยว พี่น้องว่าอะไรอย่าให้ห่างโอ้ย เตรียมโต เตรียมนำรถดับเพลิงด่วน
เตรียมสายใดมาเลยน้องแคท
เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ
เอามาแค่นี้
ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องไปเลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย